เอิงเอยไออุ่นพาทั่ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่เอิงเอยจะไปหาปู่กันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านปู่กัน ใกล้ถึงบ้านปู่แล้วค่ะทุกคนอีกสามนาทีเอง
ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านคุณปู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหาคุณปู่กันในบ้านครับ
โอเคค่ะ
อ่านี่คุณปู่มาพอดีเล
ว่า อ่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับปู่ยัง
สวัสดีครับปู่ก่อนสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
<laughs>
ทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงในบ้านปู่แล้วนะคะปู่
ไหนคะปู่ นี่คุณปู่
ได้หมดเลย
ตอนนี้ก็มาอยู่ในบ้านคุณปู่แล้วนะคะ
พวกอนาล็อกอะไร
กลายเป็นดูดิซีดีเป็น
นี่ค่ะบรรยากาศในบ้านคุณปู่สวยมาก
ของสะสม ไม่มีคนไอ้นี่
เพียงเอ่ยบ้านคุณปู่สวยไหมคะ
หรือคิดดูดิหนังก็เหมือนกันนะว่าหนัง
นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
ใช่
อันนี้จะ
ด้วยกลายเป็น บางคนไปดูใน Netflix ใน
เป็นห้องรับแขกนะคะบ้านคุณปู่
ไม่นี่ดูดิพ่อพ่อจะมี
ใน YouTube
สวยม
สองกล่องนี่กล่องหนึ่งอะ
อ่าอ่า
าก
พ่อไว้เข้า YouTube ดู Google
อ่าอ่า
นี่คุณ
อ่า
ดู
ปู่กำลังนั่งคุยกับคุณพ่ออยู่นะค
อยากดูเลยก็
พ่อจะมี
ะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ
เคยทำแล้วตั้งแต่เสพติด
น้ำเขียว
กินน้ำเขียวอันไหนน้ำเขียวครับ
ออกกำลังกาย อ่านก็เป็นพอเลิกงานนะ
โอ้โห น้ำเขียวอ่ะ
แต่อย่างเช้าเพิ่งแต่บางทีไอ้ช่วงนี้มันโกงนะ
อ่ะอ่ะอ่ะน้ำเขียว
วิ่งเนี่ย ลูกมันโกงเราก็ซื้อเครื่องโยกอะนะวิ่งอยู่กับที่ก็ได้ที่บ้าน
โอเค
เลิกได้เหงื่อเหมือนกันครึ่งชั่วโมงก็
คือ
ยัมมี่ไหม
เหงื่อ
ใช่แต่มันก็แก้ได้แก้
ยัมมี่ไหมครับ ไหนทำมือยังไง ยัมมี่
แก้
ทำมือไงครับ
แทนที่เราจะไปวิ่ง
ยัมมี่ทำมือยังไงครับ
ธรรมชาติแต่นี่เราวิ่งโยกอยู่กับที่โยกโยกโอ้โหเอาเรื่องอยู่เหงื่อซกเลย
เพราะโยกมันต้องมันต้องใช้แรงกดดัน
ใช้แรง
แล้วพี่เอิงทำอะไรคะ
ก็ได้อยู่คือวันละครึ่งชั่วโมงฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้ว
เลย
ระหว่างรอพ่อคุยกับปู่
ก็หยุด พักเสาร์อาทิตย์
นี่ก็จะ
นอนดู iPad รอนะคะโอเค
เสาร์อาทิตย์ต้องพักร่างกาย
ก็จะมีเรียนโยคะสามวันเรียนออนไลน์
ใช่
ดี
ย่าเอาอะไรมาให้กินครับ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยโอ้โหพ่อแบบ
ย่าเอาขนมมาให้กิน ไหนโชว์ขนมหน่อย
สอนมันไม่รู้จะสอนไงแบบ
ไหนให้แม่ดูซิขนมอะไร
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้
ย่าเอาขนมอะไรให้กินครับ
เอาเลยสักอย่างไม่เอาสักอย่าง
ไม่เอาไม่เอา
อื้อหือ
มีโรคประจำตัวแล้วยิ่งออกกำลังกายยิ่งไป
<laughs> โอ้โหโชว์ขนมโอ้
พ่อโคตรขำเลยที่
โชว์ขนมให้เพื่อนๆด
ลูกคนูโตนะลูกสะใภ้ก็จะมาแล้วก็รถถ่ายมาให้
กินไหม
เตรียม
กิน
กินนะโอเคเดี๋ยวแม่แกะให้นะครับ
ตำ เนื้อย่างไก่ย่างอะไรเขาเนี่ย
อ่า
แล้วก็
ไปบอกปู่เลย
สะใภ้มายังไงยังไงมันต้องคนเดียวถึงจะอร่อยอ่ะมันมัน
อ่ะเดินไปเลยครับ อ่าไปเลย
กินไม่ได้มันแน่น
อ่าไปบอก บอกว่าจะกินแตงโม อ้าว
แตงโมไหนลูกมีเหรอแตงโม
กล้าบอกปู่ไหมเดินไปบอกปู่กินแตงโม
แตงโมแตงโมหนูต้อง เที่ยวหน้าหนูต้องโทรมาสั่งปู่เลยนะ
watermelon เอาบอก
Watermelon
เออแตง
please
แตงโมภาษาอังกฤษอะไร
โอเค
โอ้โห
โอ้ องุ่นน่ะ
เนี่ยเวลาพูดภาษาอังกฤษชัดนะเนี่ย
องุ่นน่ะ
อืม
แกร
เก่งมาก
แล้วอะไรอีกอ่ะอ่าแก้วมังกร อะไรอะอะไรพูด